สวัสดีค่ะ พบกับบีไล IAMWIGS นะคะ คลิปนี้นะคะบีก็จะมารีวิวนะคะ เป็นวิกผมแท้ 100% นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอด้วยมือนะคะ บนแผ่น PU นะคะ แบบนี้เลย คือตัวแผ่น PU นะคะ เวลาสวมใส่จะเหมือนหนังศีรษะจริงของเราเลย ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะเปลี่ยนแสกได้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวบีจะลองแหวกให้ดูเห็นไหมนี่จะเห็นเป็นหนังศีรษะแบบนี้เลย ซึ่งเนียนมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยนะคะ ส่วนทรงผมของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะมาเป็นแสกข้างแบบนี้ อันนี้คือบีไดไว้นะคะ แล้วก็คือทรงผมก็จะเป็นทรงบ๊อบนะคะ เป็นบ๊อบเทนะคะ แต่เทไม่เยอะ ก็คือจะเป็นการซอยสไลด์แบบนี้ลงมานะคะความยาวนะคะก็คือจะประมาณ 13 นิ้วนะคะ หรือประมาณ 32-33 เซนนะคะ ประมาณนี้วัดจากกลางศีรษะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ จะเป็นการซอยเทซึ่งจะสั้นกว่าบริเวณด้านข้างนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวบีจะมาลองใส่ทรงนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเก็บผมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาทำการสวมใส่เน็ตเก็บผมก่อนเลยนะคะ ค่ะหลังจากใส่เน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือด้านหลังเราก็จะเก็บผมเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาทำการดูตัววิกผมนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ จะมีช่องปรับความกระชับนะคะ จะมีสายสองข้างแบบนี้นะคะ ปรับกระชับตามช่องได้เลยนะคะ เพื่อให้กระชับกับศีรษะเรามากที่สุดนะคะ ถ้าหลวมไปสามารถขยับได้เลยนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ จะเป็นติ่งผ้ายื่นออกมาแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าจอนวิกนะคะ ปรับจอนวิกให้ตรงกับจอนเราได้เลยนะคะ สวมไปได้เลยแบบนี้ นะคะ จับจอนวิกด้านข้างนะคะ หมุนให้ตรงกับจอนเราแล้วก็ไล่ไปด้านหลังนะคะ ให้คุมท้ายทอยไปเลยแบบนี้นะคะ เรามาปรับความสั้นยาวนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแคบไปกว้างไปสามารถปรับได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ และเราก็มาทำการหวีจัดทรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือแบบผมดีมาก ผมนิ่มสลวยมากเลยอันนี้นะคะ หน้าตาก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวบีจะลองหันหลังให้ดูนะคะ ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะ จะซอยเป็นบ๊อบเทลงมาแบบนี้นะคะ นี่ จะคล้ายๆกับทรงผมที่บีเคยรีวิวไป ซึ่งตัวก่อนเนี่ยจะเป็นแบบผม เสมอกันนะคะ จะเห็นความแตกต่างเลย ตัวนี้จะเป็นบ๊อบเทลงมาแบบนี้ ซึ่งจะเห็นเป็นตัว curve ของคอของเรานะคะทำให้ดูแบบว่าดูสวยดูเข้ารูปหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูคอยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ออกมาเป็นประมาณนี้ ตัวหนังศีรษะก็จะเห็นเป็นหนังศีรษะแบบนี้เลยนะคะ นี่เวลาเราแหวกนะคะ นี่จะเห็นเป็นหนังศีรษะคือแบบเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการ จะเปลี่ยนผมเป็นหน้าม้านะคะ หรือว่าเบื่อหน้ายาวแล้วแบบนี้สามารถไปซอยสไลด์ตรงนี้ได้เห็นไหมนะคะ สามารถไปเปลี่ยนเป็นหน้าม้านะคะ สไลด์บางๆได้นะคะ เพื่อเปลี่ยนทรงผมเรานิดนึงเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาทาง ID Line หรือโทรมาสอบถามตามข้อมูลที่บีให้ไว้ตามด้านข้างได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก IAMWIGS ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บีและ IAMWIGS ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ